อันพินกับ channel feelthai ใน YouTube ครับก็ นี้นั่งรถจากตรงร้านกาแฟโจมานะครับ นะฮะ ก็เพื่อจะไปคิวรถสายใต้นะครับอันนี้ก็รีวิวให้เห็นนี่เป็นนั่งตุ๊กๆนะฮะ เป็นตุ๊กๆใหญ่คล้ายๆสองแถวเขา ก็ ตอนแรกเขาบอกราคามา 30,000 นะครับ 30,000 นะฮะ 10,000ก็40 120แต่ว่า ก็ต่อเหลือ 20,000 ครับซึ่งเป็นราคาตุ๊กๆก็ไปอย่างเงี้ยพวกสามล้อสกายแล็บก็ไปราคาเนี้ย คือคนเดียวเนี่ยมันก็ต่อลำบากนะครับ เนี่ยก็ แต่ข้อดีของการไปรถอย่างนี้ก็คือว่า ความเร็วแรงในการออกตัวเนี่ยมันเยอะกว่านะครับก็คือจะไม่เสียเวลาการเดินทางเท่ากับ รถ ตุ๊กๆสามล้อสกายแล็บเล็กนะฮะ นี่ครับเข้าไปได้รวดเร็ว นี่บ้านธาตุหลวงนะครับ ก็แถวนี้มีที่พักเกสต์เฮาส์อยู่หลายแห่งเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพวก คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าขี่จักรยานแข็งๆนะครับ เขาฝรั่งเขาชอบความสงบเงียบเขาก็ออกมาข้างนอกนะ คนไทยจะชอบพักอยู่ข้างในมากกว่า ยกเว้นกับที่จองโรงแรมมาหรือว่า ซื้อแพ็กเกจมากับสายการบินอะไรเงี้ยเขาจะ บางทีก็ได้ที่พักที่นอกข้างนอกออกมานะครับบางทีต้องเวลาจองโรงแรมต้องเช็คเรื่อง สถานที่ด้วยนะครับว่า มันอยู่ตรงไหนกันแน่นะ นี่ก็มีร้านน้ำอ้อยตลอดเลยนะครับมาหลวงพระบางนี่ได้ทานน้ำอ้อยแน่ๆ โรงแรมหายโศก ก็แผงขายขนมขายส้มตำขายอะไรต่ออะไรนะ จริงแถวนี้เหมือนมีร้านเฝอดังอยู่ร้านหนึ่ง ไม่รู้อยู่ไหน เคยมาทานนะ ทีนี้ครับรถสามล้อสกายแล็บที่พูดถึงเด็กๆนั่งอยู่ คือความเร็วจะช้านะครับบางทีถ้าใครต้องรีบไปให้ทันเวลารถเนี่ย ก็ ลองดูเรื่องรถด้วยนะครับ เพราะบางทีเขา เร่งไม่เต็มที่แค่นั้นนะความเร็ว มันไม่เหมือนรถใหญ่นะ นี่ครับมา เด็กๆยิ้มอันนี้เขาแซงเพราะว่าตรงนี้รถมันติดแล้วมันสะดวกนะครับ แซงกลับคืนนะ นี่ครับมีป้ายคิวรถสายใต้นะฮะ ถ้าเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายไปก็ไปสนามบินนะฮะ คิวรถสายใต้ งั้นมาเมืองลาวก็ต้องบอกว่าคิวรถนะครับไปคิวรถถ้าตามเมืองต่างๆเนี่ยเขาจะเป็นคิวรถสายเหนือคิวรถสายใต้นะฮะ นี่เด็กนักเรียนเขาช่วงพักเที่ยงเขากลับมากินข้าวที่บ้านนะ วันนี้เหมือนฟ้าครึ้มฝนจะตกครับ ร้านอาหารสมหวัง มีขายมะพร้าวข้างทางนะครับมะพร้าว นี่เป็นภัตตาคารอาหารจีนนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นที่จอดรถไปหลวงพระบางเอ้ยไม่ใช่ไป รถมันมีรถนอนไปเมืองจีนนะครับไปคุนหมิง ไปจิงหวงไปคุนหมิง นี่ก็ร้านอาหารจีนครับ พอเห็น สนามกีฬานะครับสนามกีฬาแขวงนะ ก็ ใกล้ถึงแล้วครับ ตรงนี้มีหลักอยู่นะฮะนี่ฮะ เป็นมิตรภาพลาวไทยนะฮะ ก็ไทยมาช่วยบริจาคสร้างถนนให้ ก็ถ้าใครมีเวลาก็ จากที่สถานีรถก็เดินย้อนมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อยก็ได้ครับถึงแล้วครับคิวรถสายใต้นะฮะโอ้ด้านนู้นฝนตกละ ยกเยกตรงข้างขวานี่เป็นของที่ระลึกขายนะฮะ แล้วก็มีร้านอาหารขายน้ำนะฮะเดี๋ยวผมจะมาซื้อตั๋วเย็นนี้ไป เวียงจันทน์ครับผมแล้วพบกันใหม่กับช่อง feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ